สุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชียด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีที่ร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็วสารสารเทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงจอประสาทตาดีคอนเพกเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาจอประสาทตาหลุดลอกต้อหินต้อกระจกจอประสาทตาเสื่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่าม่วสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักและเพ่งมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานานตาแห้ง คุณในลูกตาเสื่อมเยื่อบุตาอักเสบดีคอนแทคดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสื่อมขอขอบคุณดีคอนแทคที่ทําให้ดวงตาของผมสดใสขึ้นมาขอขอบคุณบรษิษัทดีเน็ตเวิร์กแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคที่ทําให้ดิฉันกลับมามีดวงตาเห็นเหมือนอย่างเดิมผมคิดว่าไม่ต้องลองหรือว่าลังเลถ้าคุณอยากมีดวงตาที่สว่างนะ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอ้อมก้มหรือไม่ต้องไปรังเล้อะไรมากมายตัดสินใจให้ดึงคอนแทคผมว่าคุณจะมีดวงตาที่สบางเหมือนผมปัจจุบันนี้ดีขึ้นดีขึ้น,<ข>นยังไงบ้างคะพี่ชัดขึ้นค่ะเวลาเรามองอะไรเนี่ชัดขึ้นเรามองตัวหนังสืออย่างเงี้ยจะเริ่มชัดชัดชัดขึ้นเรื่อยเรื่อค่ะก็เบาก็บอกตาตอนนี้หรอคะค่ะก็ในตัวหนังสือเล็กๆจริงๆที่เรามองไม่เห็นค่ะ ตอนนี้หนังสือพิมพ์ได้ตอนนี้หนังสือพิมพ์ปกติที่ใสแว่นเนี่ยหนังสือพิมพ์อ่านหนังสือพิมพ์แต่เดี๋ยวนี้อ่านหนังสือพิมพ์โดยที่ได้ค่ะไม่ต้องใส่แว่นค่ะจะเพิ่งเชื่อสิ่งที่ได้ยินมาอย่างเพิ่งเชื่อสิ่งที่ได้ร่ําลือมานะครับจนกว่าคุณจะได้พิสูจน์ซึ่งผมได้พิสูจน์แล้วว่าดีคอนแทคเขาดีจริงๆครับลองมาพิสูจน์ดีคอนแทคก่อนนะคะเพราะตาเราสําคัญมากที่สุดดีคอนแทคนะเจ้าเจ้าพิสูจน์ด้วยตัวเจ้าเองแล้วมันก็ตอบโจทย์ที่เจ้าตัวว่าของเปิ